สวัสดีครับทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ Woodland Waterfront นะครับ ซึ่งก็เป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ แต่ว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ถ่ายทำตอนกลางคืนนะครับ ก็จะให้ดูบรรยากาศในยามค่ำคืนนะครับ บริเวณ Woodland Waterfront นะครับ สำหรับตึกที่เห็น อยู่ด้านหน้านะครับ ก็เป็นฝั่งของมาเลเซียนะครับ ในรัฐโจโฮนะครับ หรือโจโฮบาลูนะครับ อันนี้นะครับก็ถ้า มองในโหมดปกติไม่ซูมนะครับ ก็จะเห็นในลักษณะนี้นะครับสำหรับ สำหรับน้ำที่อยู่ด้านหน้านี่นะครับ ก็เป็นช่องแคบเล็กๆ ระหว่างประเทศสิงคโปร์กับมาเลเซียนะครับ ก็เป็น น้ำที่แบ่งเขตแดนระหว่างประเทศมาเลเซียกับสิงคโปร์นะครับ สำหรับตรงนู้นนะครับที่เห็นไฟเป็นแถบนู่นนะครับ ก็เป็น ถนนเชื่อมระหว่างประเทศมาเลเซียกับเกาะสิงคโปร์นะครับ ด้านซ้ายมือของผมนะครับ ก็จะเป็น custom ฝั่งสิงคโปร์นะครับ หรือเป็น checkpoint ฝั่งสิงคโปร์นะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนขวามือของผมนะครับ ตรงนี้นะครับที่ไฟสว่างสว่างนี่นะครับ ก็จะเป็น custom ฝั่งมาเลเซียนะครับ เป็น checkpoint ของฝั่งมาเลเซียนะครับ แล้วก็มีการสร้างถนนนะครับ มีถนนเชื่อมต่อระหว่าง mainland ของมาเลเซียกับเกาะของสิงคโปร์นะครับ ปกติบริเวณสะพานนี้นะครับ จะพลุกพล่านไปด้วยรถนะครับ เข้าออกระหว่างประเทศมาเลเซียแล้วก็สิงคโปร์นะครับ แต่ว่าตอนนี้ทั้งสองประเทศนะครับ ก็ ปิดประเทศนะครับ ไม่ให้คนไปมาหาสู่กัน เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดยังไม่สู้ดีนะครับ ก็ยังปิดชายแดนอยู่นะครับ ก็จะมีรถหลอมแหลมนะครับ ไม่กี่คัน ซึ่งก็คิดว่าน่าจะเป็นรถคาร์โก้นะครับ รถรับส่งสินค้านะครับ ส่งสินค้าระหว่างเกาะมาเลเซียกับสิงคโปร์นะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นทางด้านปลายของสะพานนะครับ สะพานที่ทอดมายังแม่น้ำนะครับ บรรยากาศยามค่ำคืนต้องบอกว่าดีทีเดียวนะครับ ลมเย็นมากนะครับ ลมแรงแล้วก็ลมเย็นมากนะครับ แล้วก็มีกลิ่นไอของทะเลนะครับ ส่วนที่เห็นไกลๆตรงนู้นนะครับ ที่เป็นปล่องนะครับ ขาวส้มตรงนู้นนะครับ แล้วก็มีไฟแวบๆอยู่นู่นนะครับ ก็เป็นโรงไฟฟ้านะครับ แล้วก็แสงสว่างจ้าๆนะครับ ที่อยู่ข้างๆกันนะครับ ก็เป็น shipyard นะครับ เป็นอู่ต่อเรือเป็นซัมบาวัง shipyard นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสองทุ่มนะครับ ก็ยังมีผู้คนเดินมาอย่างไม่ขาดสายนะครับส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็นรีสอร์ทนะครับ เป็นร้านอาหารนะครับสำหรับไฮไลท์ในยามค่ำคืนของสะพานที่นี่นะครับ เมื่อสักครู่ผมคุยกับเจ้าถิ่นนะครับ เขาก็บอกว่ากลางคืนคนนิยมมาตกปลานะครับ มาตกปลาที่นี่ ซึ่งก็ปลาจะมากินเบ็ดมากกว่าตอนกลางวันนะครับ เพราะฉะนั้นคนก็จะมาตกปลากันนะครับ หลังจากที่พระอาทิตย์ตกดินนะครับ ถ้ามองไปรอบๆนะครับ ก็จะเห็นว่ามีคนมาตกปลากันหลายจุดทีเดียวนะครับอันนี้นะครับประเทศมาเลเซียนะครับ ส่วนตรงนู้นนะครับ ที่เห็นไกลๆนู่นนะครับ ก็จะเป็นโรงแรมนะครับ เข้าใจว่าน่าจะเป็นโรงแรมโซนของมาเลเซียนะครับหรือ
ซึ่งเมื่อสิบเอ็ด
สิบสอง ปีที่แล้วนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ผมเคยไปพักที่โรงแรมตรงนั้นนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านนะครับ ก็จะถ่ายบรรยากาศบนสะพานให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะออกจากสะพานนี้นะครับบรรยากาศที่นี่ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆนะครับ ดีมากเลย ผมเองอยู่ singapore มาปีนี้ปีที่สิบสี่แล้วนะครับ ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีที่แห่งนี้นะครับ ไม่เคยรู้มาก่อนว่าจะมีบรรยากาศ ไม่เคยรู้มาก่อนว่าจะมีสถานที่ที่มีบรรยากาศดีๆอย่างนี้นะครับบางก็มาตั้งกล้องถ่ายรูปนะครับ ร้านอาหารดูขายดีนะครับ คนเต็มเลยนะฮะ ข้างในคนเต็มเลย แล้วก็นอกจากนั้นนะครับ ยังมีคนนั่งรอคิวนะครับ ยังไม่สามารถที่จะเข้าไปได้นะครับ ต้อง รอคิวนะครับ ต้องรอต่อคิว
Ah, kuna kuna.
สำหรับจุดนี้นะครับ เป็นจุดที่เหมาะสำหรับ มายืนดูพระอาทิตย์ตกดินนะครับ มาเก็บภาพพระอาทิตย์ตกดินนะครับ เมื่อตอนหกโมงเย็นกว่าๆนะครับ จุดนี้นะครับจะมีคนมายืนกันเยอะเลยนะครับ มายืนถือกล้องถ่าย รูปพระอาทิตย์ตกดินนะครับ แต่ว่าตอนนี้ มืดแล้วนะครับ จุดนี้ก็ ผู้คนจะเบาบางไปนิดหนึ่งนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็กลับเข้ามาสู่เมนแลนด์แล้วนะครับ บริเวณนี้ก็เป็นพื้นที่โล่งโอ่โถงนะครับ เด็กๆน้องๆหนูๆก็มาเล่นสเก็ตเล่นอะไรกันนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ อีกประมาณสักร้อยเมตรนะครับ ก็จะเป็นถนนใหญ่นะครับ โอเคครับก็ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ